สวัสดีจ้าทุกๆคน ว้าว คือหลายแท้ครับพี่น้อง กลุ่มบักใหญ่บักใหญ่เลยค่ะ เห็นไหมลูก ถามพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาเยอะไหมคะ
ไม่ค่ะ
อู้หมานหมานจ้ะ กลุ่มเบ้อเร่อเลย เก็บไปจ้า อือหือ ปิ่มน้ำอยู่ ความชื้นเยอะ เห็ดฤดูใบไม้ร่วง อร่อย3 ดาว ภาษาฟินิช ซุปปิโลว่าเวโล ขามัน หามุมกล้อง เอาไปไว้ในอุณหภูมิบ้าน 21 23 องศานี่แหละ ให้มันหมาดก่อน สัก ข้ามวันข้ามคืนนะจ๊ะ เลือกเอา เยอะไหมลูก เยอะไหมเห็ดตรงนี้ ยังไม่มีคนเก็บไป
Lämpimän kanssa monta koulua.
โอ้โห ตรงโน้นอีก โอ้โห ไปทำความสะอาดบ้าน กลางวันมันมืดเร็วค่ะ ปรับเวลาลง1 ชั่วโมง ปรับเวลาเข้าหน้าหนาว ถ้าประเทศฟินแลนด์บ่าย 3เมืองไทยก็นับไปก่อนล่วงหน้า5 ชั่วโมง เมืองไทยเวลาไปก่อนเนาะค่ะ ยุโรปปรับเวลาเข้าหน้าหนาว แมนเบิดค่ะแต่ว่ามันบ่กลุ่มทีเนาะ เอาไปบ่คะพี่น้อง เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเยอะมาก ริมน้ำก็เอาไปค่ะ เอาไปแผ่นกะสิมีแนวเห็ดอยู่ เอาไปอบแห้งจ้ะ ไม่งั้นก็ทำความสะอาดเสร็จแล้ว จะเอาไปรวน 5-7 นาที สลบน้ำเย็น ใส่กระชอน น้ำเย็นจัด สะเด็ดน้ำใส่กระซ่อนแล้ว ใส่กล่อง เอาลงโฟเซนเนาะจ้ะ ไว้กินหน้าหนาว เก็บได้นานเป็นปี ช่วงหน้าหนาวยาวนาน6 เดือน แผ่นดินขาว ไปเอาเห็ดในโฟเซนมากินเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดอันนี้แซ่บอร่อย3 ดาว เป็นเชื้อรา อากาศก็เย็นอยู่จ้ะพี่น้อง
ว่า
5-6 องศาวันนี้
รู้สึกกะทิแข็งแรงดี มันหนาว
หนูใส่ถุงมือไหมลูก
No ไม่มี
เห็ดเยอะป่านี้ เยอะไหมน้องเล่มปี พันธรรมดาขาสีเหลืองๆ
นี่มันมีตัวสีไป
กลุ่มนี้อีกค่ะ เห็ดป่านี่ออกหลายหลาย หมู่ต่อหมู่ พาน้องเล่มปีเดินออกกำลังกายค่ะ ตอนกลางคืนนอนหลับดีดี น้องเล่มปีชอบออกกำลังกายเดินป่า หาเห็ด โน่นจ้ะพี่น้อง เห็นอีกแล้วใช่ไหม เยอะค่ะตามไหลด้านหน้า ขาเห็ด มันก็อยากพลอยไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มันกินน้ำ ความชื้นมันหลาย หมอกปะน้ำฝน ปริ่มน้ำมากค่ะ ไปต่อนะจ๊ะ ตรงไหนลูก ไปทางโน้นๆผุนค่ะพี่น้อง ทางสูงๆหน่อย มองโน้นสูงๆกะ ยะยายค่ะ หลายคัก บ่มีคนเก็บจ้ะพี่น้องป่านี่ บ่มีร่องรอยคนเอาไป หลายค่ะ ยะยายอยู่ พันหน่อยเนาะ เก็บบ่เบิดดอกค่ะ รีวิวธรรมชาติปั่นพี่น้องเบิ่ง เห็ดมันเยอะ อันไปทางหน้าคุณก็มีค่ะแพ่นจำได้ แพ่นมาเก็บทุกปี ตรงนั้นก็มีค่ะกลุ่มเห็ดตามไร่นะ คันเก็บเบิดนี่นั่น เป็นชั่วโมงกว่าพุ่นละค่ะพี่น้อง ได้ซ้ำนี่แล้วค่ะป่านี่ เอาไปอบแห้ง เอาไว้ในอุณหภูมิบ้านก่อน สัก2 วัน เอาไว้ในอุณหภูมิบ้านจากมือหนึ่งคืนหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง ให้น้ำมันออกมาจะดีก่อน ค่อยจัดการใส่ frozen ก็ได้เนาะ หรือว่าอบแห้ง
Let's go แม่มันมีการปฏิชีเนี่ย
วันนี้มีเยอะแล้วใช่ไหม
อืม
ป้านี่เอาซ้ำนี่เนาะจ๊ะพี่น้องพาน้องเล่มปีรีวิวธรรมชาติย่างออกกำลังกาย สดชื่นเนาะลูกเนาะ
อืม
หนูชอบด้วยสำหรับวันนี้พวกเราขอขอบคุณทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บายบาย มามารัก